ด้วยความที่เราเป็น Coffee Lover อะครับ เราไม่ใช่บาริสต้า เราไม่ได้เป็นคนอยู่ในอุตสาหกรรมกาแฟ แต่ว่าเรามาดูแล ในโซ่ข้อสุดท้ายที่เป็นขยะจากอุตสาหกรรมกาแฟอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ บนบรรจุภัณฑ์พวกนี้มันมีเรื่องราวของกาแฟ เราสามารถเรียนรู้เรื่องของกาแฟได้ มีตัวตนของเกษตรกร มีเรื่องของแหล่งเพาะปลูก คือทั้งหมดเมื่อมันเป็น product เราอะ ไอข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันมันสามารถถ่ายทอด ต่อไปในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ มันสามารถส่งต่อไปยังเรื่องของการท่องเที่ยวได้ บรรจุภัณฑ์กาแฟแตกต่างจากบรรจุภัณฑ์อื่นๆ คือเขาจะให้ความสำคัญเรื่องของ แหล่งเพาะปลูก เรื่องของเกษตรกร เรื่องของ process เรื่องของรสชาติ ทุกอย่างฉลากเล็กๆพวกนี้บอกได้หมดเลยครับ คือทั้งหมดเรื่องราวพวกนี้เราสามารถรับรู้ได้ แล้วบุคคลที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์พวกนี้ครับ เราสามารถไปเที่ยวได้ เราอาจจะไป ดอยสักดอยหนึ่งเป็นหมู่บ้านกาแฟ เราไปเที่ยวเราก็จะได้เจอบรรยากาศดีๆ เจอมิตรภาพ เจออาหารอร่อย คือทุกอย่างเนี้ยครับ มันมันมันเป็นมิติที่ลึกที่เราสามารถ สัมไปสัมผัสได้ อันนี้เลยครับ อันนี้หายากมาก เป็นเป็นร้านจากสิงคโปร์ครับ ไอ้ที่เราภูมิใจที่สุดก็คืออันนี้ อันนี้คือเป็นซองล็อตแรกที่เราเก็บไว้ครับ มีแปดใบ